นะครับเพราะว่า ถ้าจะไล่กลับมาอีกทีเนี่ยผมไม่แน่ใจผมจะใช้คลิปนี้ใช้เวลาความยาวของคลิปนี้นานประมาณห้านาทีตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะจบคลิปนี้ตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ ผมเริ่มที่คุณบุญสายหรือบุญศรีเนี่ยนะครับบอกว่า มาทีไรแผ่นดินเป็นไฟทุกทีออกไปออกไปนะครับเอ่อเอาไม่เอาทั้งหมดไปให้รวมหมดไปให้หมดที่รวมเป็นรัฐบาลอยู่ขณะนี้รวมทั้งพรรคประชาชนก็อย่าเอามา คุณสุรีพันธ์บอกว่าตอนนี้น่าจะหลาบจำแดงๆส้มๆนะครับ คุณพี่อ้ำ สมัยหน้าไม่มีใครเลือกแล้วเพื่อไทยคุณเสือใหญ่จากจากอหรือจากกครับบอกว่าปฏิวัติตอนนี้รัฐบาลทหารชอบทำทันที คุณนรินทร์บอกว่าเห็นแก่ประเทศเถอะนะครับคุณตวงรัตน์บอกว่าชื่นชมคุณโต้งที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่ตรงจุดจริงๆขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ คุณมัดนะครับใช่เลยสคริปต์มันฟ้องคุณสุรีพันธ์บอกว่าชอบทำ จากการเลือกตั้งสิบล้านคน คุณ ธารพรธารพรเหรอฮะบอกว่ามึงก็ไปเป็นเองไหมไอ้นี่มาไม่สุภาพขออนุญาตบล็อกตลอดชีวิตนะครับอย่ามาเลย ผมเรียนอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเป็นสื่อมวลชน การวิพากษ์วิจารณ์เป็นหน้าที่หนึ่งของสื่อมวลชน เราไม่ได้มีรัฐบาลให้เราไปชื่นชมคอยเฉลี่ยเพื่อจะเอาตังค์ไม่ใช่ เราไม่ใช่บริษัทที่ทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเป็นเรื่องปกติรัฐบาลชุดไหนมาเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นปกติคนไหนผิดคนไหนชั่วคนไหนเลววิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แล้วมันจะเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยได้ยังไง เลิกสักทีนะครับกับไอ้คำพูดที่ว่าไปเป็นซะเองเลยไหม ผมไม่จำเป็นต้องเป็นหรอกครับสังคมมันต้องประกอบด้วยความหลากหลายสิครับถูกไหมครับคุณเลือกที่จะเล่นเส้นทางการเมืองเองคุณก็ไปสิผมเลือกที่จะเป็นเส้นทางของสื่อมวลชน ผมเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด แล้วทำไมผมจะต้องไปแย่งในความเป็นนักการเมืองของพวกเขาไม่จำเป็นถ้าเราไม่มีคนอย่างผมเนี่ยสังคมมันจะเงียบขึ้นเยอะเลย แต่มันจะเดินทางไปในทางที่ผิดที่พลาดเพราะไม่มีใครคอยตรวจสอบนี่คือหน้าที่สื่อมวลชนนะครับถ้าเกิดไม่ได้เรียนมาเนี่ยอย่าทะลึ่งเลยครับขอร้องไอ้คำพูดนี้เลิกสักทีเถอะครับ คุณร่างใหม่บอกว่าต้องทำยังไงคนอีสานไม่เลือกเพื่อไทยก็นี่แหละครับเอาคลิปผมไปแชร์ได้เลยไม่มีปัญหาครับผมไม่มีลิขสิทธิ์ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง คุณดลนภาตั้งแต่เลือกตั้งมาเลือกสีฟ้ามาตลอดแต่ตอนนี้ bye bye แล้ว no vote ค่ะยินดีครับเอาเลยครับสิทธิ์ของท่าน คุณธีรวัฒน์บอกว่าทหารรบชนะแต่กลัวรัฐบาลแพ้ในโต๊ะเจรจาก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่เขากลัวกัน คุณ เอ่ออะไรนะฮะ เค พี อ่านไม่ออกเราไม่สนใจรัฐบาลแล้วให้ไปนั่งอมฝาก ฝากให้รวยนะครับ คุณนาฏโมบาย อยากจะถามอีสานยังรักทักกี้อยู่หรือเปล่าคุณชุบทีมีใบก่อม็อบอะไรบอกด้วยอย่ามัวแต่พร่ำ ร่างใหม่อันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่าเขาจะมีการชุมนุมเมื่อไหร่อย่าไปเรียกม็อบนะครับคนที่เรียกกลุ่มผู้ชุมนุมว่าม็อบเนี่ยมันจะแสดงออกถึงนิสัยของท่านว่าท่านนี่เถื่อน เขาเรียกการชุมนุมม็อบมันคืออย่างกรณี เอ่อสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ศึกวิภาวดีนั่นแหละครับอย่างนั้นเขาเรียกม็อบ แต่อย่างเนี้ยวันที่สองสิงหาคมเนี่ยเขาเรียกว่าการชุมนุมเขาไม่เรียกม็อบนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง คุณร่างใหม่เอาออกไปคนอีสานก็เลือกกลับมาใหม่ คุณแมนนาลินภูมิธรรมกับทาริศแย่งกันเป็นเบอร์หนึ่งของทักแมวเหรอฮะ คุณอนุเทพเอาประสาทตาภูมิธรรมนี่แหละให้เขมรไป สวัสดีค่ะเราเลือดสีเดียวกันค่ะนะครับคุณวินต้องเอาทั้งรัฐบาลออกไปเลยนะครับ คุณอัจฉริยาการบอกว่ารัฐบาลมีไว้เพื่ออะไรคุณนลินทร์สงสารเจ้าจ๋าสี่ขา คุณร่างใหม่บอกว่ากลัวว่าการแต่งตั้ง รอบใหม่แม้จะเอาพวกตัวเองขึ้นแทน ไม่รู้พรรคร่วมคิดอะไรอยู่จริงค่ะรัฐบาลไม่รักชาติแต่จะขายชาติ เอ่อให้ใช่เอาออกไปเลยรัฐบาลชุดนี้นะครับคุณพิสมัยบอกว่ากรณีนี้ขอบคุณวุ้นเส้นที่เอาคลิปมาเปิด คุณธีรวัฒน์บอกว่าบอกตรงๆระแวงพฤติกรรมรัฐบาล คุณจันทิมาอยากเห็นทหารล็อกตัวฝ่ายการเมืองครับ คุณนงลักษณ์บอกว่าทรัมป์เก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีผลหนึ่งสิงหาคมเห็นข่าวช่องสามบอกเมื่อสักครู่นี้ คุณนลินทร์สงสารประเทศสงสารแนวหน้า คุณร่างใหม่เราคนไทยต้องช่วยแม่ทัพภาคสองท่านเหลืออายุงานอีกเดือนเดียวเท่านั้น คุณอนุเทพเรื่องมันเทเศร้า เล่าแล้วขำครับ คุณพิสมัยบอกว่าอยู่ข้างกองทัพนะครับคุณแอปบ้าก็รัฐบาลมันขายชาตินะสิเอาละครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมเอาแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว พักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันตอน เอ่อสิบ หกนาฬิกาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าน้าเขาจะจบจากรายการของเขาแล้วก็จะพักสักแป๊บหนึ่งก็มานั่งคุยกับคุณผู้ชมต่อเดี๋ยวเจอ